รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่ อาชีพออนไลน์กับสำนักงานกศน.กทม.ขณะนี้ท่านอยู่กับดิฉันดาริณีนันทาวรนุชและดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะอาจารย์คะจากที่ติดตามเรียนกับท่านอาจารย์ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยมาตั้งแต่เริ่มต้นวันนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของราศีใช่ไหมคะ
ครับ
ราศีเนี่ย คืออันดับแรกอาจารย์ขอคำนิยามคำว่าราศีก่อนค่ะ
ราศีเนี่ยแปลว่าหมู่หรือกอง
อ๋อค่ะ
นะฮะเราก็บอกว่าเป็นหมู่ของอะไร ก็หมู่ของดาวฤกษ์
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นดาวฤกษ์หลายๆดวงนะฮะมาเกาะกลุ่ม นะฮะรวมกันเราเรียกว่าหมู่ของดวงดาว เพราะนั้นเนี่ยก็ทำให้เห็นกลุ่มดาวเนี่ยเป็นรูปต่างๆไง นะฮะ เป็นรูปแพะรูปโค
รูปแมงป่อง
รูปแมงป่องรูปปูนะฮะ
ค่ะ
รูปคนยิงธนูอะไรอย่างเนี้ย
แล้วราศีเนี่ยมีทั้งหมดกี่ราศีคะ
ครับ ที่จริงกลุ่มดาวฤกษ์ทั้งหมดมี88กลุ่ม
ค่ะ
แต่กลุ่มดาวจักรราศีเนี่ยมีแค่12กลุ่ม นะฮะ
ได้ไงต่อคะ
คาดจากตะวันตกไปทางทิศตะวันออก
ค่ะ
นะก็ไล่เลียงไปราศีเมษก็กลุ่มดาวรูปแพะรูปแกะ ราศีพฤษภก็กลุ่มดาวรูปวัว
อ๋อก็คือ ไล่มาทางนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ไล่จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะ
ราศี ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ เป็นกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งว่านั้นเถอะ
ค่ะ
นะฮะพอมองไปจากโลกแล้ว นะเห็นก็ขีดโยงระหว่าง ดาวดวงโน้นดวงนี้ โยงไปแล้วมองเห็นเป็นรูปแพะรูปแกะ นะฮะ ทางทิศตะวันออกของกลุ่มดาวแพะมันก็เป็นกลุ่มดาววัว
พฤษภ
นะโค
ค่ะ
นะฮะหรือสัตว์จำพวกนี้ นะฮะก็คือราศีพฤษภ นะฮะถัดจากราศีพฤษภก็เป็นราศี มิถุน
เมถุนค่ะ
นะฮะก็เป็นคนคู่
ค่ะ
นะฮะเรียกว่ากลุ่มดาวคนคู่ นะฮะทางตะวันออกของมิถุน ก็เป็นราศี กรกฎ
กรกฎ
กรกฎนี่เป็นราศีลูกปู นะฮะรูปปู ตะวันออกของราศีปูก็เป็นราศีสิงห์
ค่ะ
นะฮะ เป็นกลุ่มดาวรูปสิงโต นะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเจาะลึกก็สิงโตมันก็มีขาสิง นะหน้าสิงหัวใจสิงอะไรอย่างเนี้ย มีขาหน้าขาหลังอย่างเนี้ยนะ
อ๋อ
ตะวันออกของราศีสิงห์ก็เป็นกลุ่มดาวหญิงสาว
ค่ะ
นะมองให้เป็นหญิงสาวก็แล้วกัน
ค่ะ
นะหญิงสาวยืนอยู่บนเรือ
อ๋อ
มือถือรวงข้าวเพราะนั้นไอ้ดาวรวงข้าวอยู่ตรงเนี้ย นะที่เราเรียกดาวสไปก้า นะเป็นดาวเคราะห์ที่ สว่างนะฮะ ถัดจากกลุ่มดาวหญิงสาวมาทางทิศตะวันออกก็เป็นกลุ่มดาวคันช่าง คนถือคันช่าง
เป็นตาช่าง
ใช่นะเราเรียกว่า
คนถือ
คันช่าง
คันช่างค่ะ
ตราช่างหรือตราชูก็ได้
ค่ะ
นะฮะหรือเป็นดุลยพาหะ นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็มีดาวฤกษ์อยู่ หลายดวง นะฮะแต่ดาวที่เด่นๆก็ดาวสวาติ นะดาวดวงแก้ว
ดาวดวงแก้ว
นะฮะถัดจากราศีตุลก็เป็นราศีพิจิก
ค่ะ
ราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีแมงป่องเห็นไหม
ค่ะ
กลุ่มดาวตรงเนี้ยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ดาวฤกษ์ที่สว่างมากตรงเนี้ยมีอยู่ดวงหนึ่งเขาเรียกดาวหัวใจแมงป่อง นะอยู่ที่หัวใจเลย นะฮะ ฝรั่งมาเรียก คู่แข่งดาวอังคาร นะเพราะ ดาวฤกษ์ดวงนี้จะเป็นดาวสีแดง
ค่ะ
สว่างนะฮะเพราะนั้นเนี่ยพอ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเคราะห์เนี่ยโคจรมาตรงเนี้ยนะก็จะมองเห็นดาวอังคารกับดาวดวงนี้เหมือนกับแข่งกัน นะฮะ
แข่งกันเด่น
แข่งกันเด่น
ค่ะ
นะฮะเรียกว่าแอนทาเลส
อ๋อ
นะฮะ ถัดจากราศีแมงป่องก็เป็นราศี คนยิงธนู
ค่ะ
นะฮะครึ่งคนครึ่งม้าที่เคยเห็นนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะ ถัดจากราศีคนยิงธนูมาก็เป็นราศี มกรหรือมังกรนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะตรงนี้เป็นกลุ่มดาวแพะทะเล นะฮะท่อนบนเป็นแพะภูเขา ท่อนล่างเป็นปลา
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงเป็นราศีอัมพุที่เขาเรียกนะฮะ ถัดจากราศี มังกรหรือมังกรมาทางทิศตะวันออกก็เป็นราศีคนแบกหม้อน้ำนะฮะ ตรงนี้จะมีดาวฤกษ์อยู่ปลายๆตรงนี้ดวงสำคัญนะฮะสว่างนะเรียกดาวโฟมาออด นะฮะถ้าจากราศีกุมคนแบกหม้อน้ำมาก็ เป็นราศีมีน ราศีมีนเนี่ยเป็นปลาคู่ นะปลาคู่คือปลาสองตัวนะ ปลาตะเพียนคู่
ปลาตะเพียนคู่
บางคนคิดว่าเป็นปลาตังโขคู่อะไรเนี่ย
ค่ะนึกว่าเป็นปลาคู่แฝด
นะ <laughs> ครับเป็นปลาตะเพียนคู่
อาจารย์คะแล้วกรณีที่แต่ละราศีเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตถามว่าเราจะพูดง่ายๆได้ไหมคะอย่างท่านผู้ชมที่ชมแล้วเนี่ยอาจจะ
ฮะ
เอ๊ะก็ฉันเกิดเดือนมกราคมอ่ะก็ไปชี้ที่เดือน
ครับ
มังกรเลยได้ไหมคะ
มันก็ได้แต่ดวงดาวเนี่ยเราหมายถึง คือดวงดาวเนี่ยมีหลายดวงไง
ค่ะ
แต่เราที่กำลังพูดเนี่ยหมายถึงดวงอาทิตย์
อ๋อ
นะฮะดวงอาทิตย์เนี่ยที่โคจรเข้าสู่ตรงราศีมังกร เพราะนั้นเนี่ยเป็นที่มาของเดือนมกราคมเนี่ย
ค่ะ
เพราะดวงอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวมังกร
มังกร
นะเพราะนั้นเนี่ยคือพอแปลออกมาปั๊บ ก็หมายถึงว่าดวงอาทิตย์เนี่ยได้เคลื่อนที่
มาที่เดือน
มาที่กลุ่มดาวมังกรแล้ว
กลุ่มดาวมังกร
พอมาเดือนกุมภาก็เหมือนกัน
ถ้า
ดวงอาทิตย์ก็ได้โคจรเคลื่อนเข้ามากลุ่มดาวกุม
ถ้างั้นอย่างง่ายๆเลยสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเรียนกับเราเนี่ย
ครับ
เอาง่ายๆเลยโอ้ก็หนูเกิดเดือนตุลาคมไง
ครับ
วันที่15หนูก็ชี้ไปที่ตุลาคมเนี่ยได้
ตุลามันมีต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนอีก
อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงอาทิตย์จะย้ายราศีเนี่ย ตั้งแต่กลางเดือนนะ
อ๋อ
กลางเดือนตุลาถึงกลางเดือนพฤศจิกาดวงอาทิตย์ก็จะโคจรอยู่ตรงราศีตุล
เพราะฉะนั้นต้องรู้ลึกกว่านั้นอีก
ต้องรู้ลึก
ถ้าเช่นนั้นในแต่ละราศีซึ่งมีสัตว์ประเภทต่างๆที่ท่านอาจารย์บอกเนี่ยมันส่งผลต่อนิสัยคนยังไงไหมคะ
ถ้าลัคนาไปสถิตอยู่
ค่ะ
หรือราศีเกิดไปอยู่ตรงนั้นน่ะนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ลัคนาเนี่ยมันคือลักษณะ
อ๋อ
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยโหรเรียกสั้นๆเนี่ย ลัคนาลักษณะเนี่ย ก็คือลักษณะ นะฮะคนราศี เมษ ลักษณะคล้ายแพะ เหมือนแพะ นะแพะเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง นะ อาจจะคอยาวอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ
นะฮะเพราะนั้นมันมีแพะภูเขา แพะในทุ่งราบ
อ๋อมีอีกหลายประเภท
นะฮะเพราะนั้นพอราศีพฤษภก็เหมือนกัน
เป็นวัว
ลักษณะเหมือนโค
ตัวใหญ่
นะ
จะมีรูปร่างใหญ่
บึกบึนอดทนอะไรเนี่ยนะฮะ แล้ววัวเนี่ยมักจะ มี โหนกที่คอ นะเพราะนั้นคนราศีพฤษภเป็นไง
มักจะมีท้วม
ริมฝีปาก ริมฝีปากหนา
ค่ะ
ตาเป็นไง ตาละห้อย
เพราะฉะนั้น
นะ <laughs> ครับ
ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นเนี่ยไอ้ตวงราศีเนี่ยมันก็สามารถจะบอกอะไรได้
อืม
บอกลักษณะบอกนิสัยใจคอก็ยังได้
อืม
นะฮะเพราะราศีเนี่ยมีกองธาตุอยู่
มีกองธาตุยังไงคะอาจารย์
ธาตุก็ไฟดินลมน้ำเงี้ย
อ๋อที่อาจารย์เคยบรรยายไปแล้ว
ใช่ถ้าราศีพฤษภก็เป็นราศีธาตุดิน
อ๋อ หนักแน่น
นะก็ หนักแน่นมั่นคงอดทน
จริงจังอ๋อนั่นเป็นเกร็ดเล็กๆที่เราสะสมความรู้ไว้ก่อน
อ่า อ่า ก็คงจะไม่เล็กหรอก
ใช่ไหม <laughs> เอาไม่เล็กนะ
<laughs> ครับแต่ราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟนะ
ธาตุไฟก็ร้อน
ร้อน
ใจร้อน ท่านผู้ชมที่ชมมาถึงตรงนี้แล้วลองพิจารณาตัวเองนะคะว่าตัวเองเกิดประมาณเดือนไหนเรายังไม่ต้องพูดถึงดาวอาทิตย์นะคะเราว่าประมาณเดือนไหนก็ลองดูกับประเมินกับลักษณะของสัตว์ประเภทต่างๆที่น่าจะเห็นชัดคือราศีสิงห์ไหมคะ
ดูเดือดหน่อยอะไรเนี่ย ครับ อ่า อ่า ครับ ราศีสิงห์เนี่ย
ราศีสิงห์เนี่ยสง่า
ราศีสิงห์เนี่ยก็สังเกตสิงห์
ค่ะ
นะสิงห์ตัวผู้
สิงโต ค่ะ
นะเพราะสิงห์ตัวเมียและสิงห์ตัวผู้ คนราศีสิงห์เนี่ยผมจะดกเร็ว
อ๋อ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งผู้ชาย
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยพวกผู้ชาย ราศีสิงห์นะฮะผมจะยาวเร็วแล้วก็ปลกอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ
นะฮะแล้วอกผายไหล่พึงนะ
ค่ะ
ฮะลองดูสิงห์ดิ นะช่วงหน้าเป็นไง
ดุ
ช่วงหน้าใหญ่
<laughs> อ๋อหน้าใหญ่
นะช่วงหลังไง ช่วงหลังเล็ก
อ๋อเพราะฉะนั้น
อะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
แต่ละสัตว์แต่ละประเภทตามราศีที่ท่านอาจารย์ได้ให้ความรู้มานี่ก็คือ
อ่า ครับ
เราพอที่จะประเมินคร่าวๆใช่ไหมถ้าเช่นนั้นราศีนี้มีกี่ประเภทคะอาจารย์
อ่า ราศีเนี่ยทั้งหมดมันมี12ราศี
อ๋อที่ท่านอาจารย์
นะฮะถ้าแบ่งเป็นประเภทเนี่ย
บรรยายมา ค่ะ
เราจะแบ่งตามอะไรนะฮะถ้าแบ่งตามรูปร่าง นะฮะเพราะฉะนั้นตรงราศีเนี่ยเป็นราศีจำพวกอะไร
อ๋อเมื่อกี้ที่มีสัตว์
นะฮะ สัตว์ คนสัตว์สิ่งของ
อ๋ออ๋อค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นราศีเมษนะรูปแพะรูปแกะ
เป็นสัตว์ละ
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์ค่ะ
นะ แล้วก็ราศีพฤษภ
เป็นสัตว์อีก
สัตว์เห็นไหมสัตว์ใหญ่
สัตว์ตัวใหญ่ ค่ะ
สัตว์ใหญ่ราศีสิงห์
สัตว์อีกเหมือนกัน
เป็นสัตว์
สัตว์สง่างาม
อันไหนที่ไม่ใช่สัตว์ <laughs> ครับ
ราศีตุลไงคะตาช่าง
ที่จริงไอ้ราศีเนี่ย นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นที่อยู่ของสรรพสัตว์ นะ ที่เรียกว่า โซเดียกที่จริงมันมาคำว่า สรรพสัตว์นั่นแหละสู่ นะ
อ๋อ
นะเพราะนั้นเนี่ย ดาวพระเคราะห์ก็จะโคจรไปตามกลุ่มดาวจักรราศี นะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็แบ่งราศี12 ราศีเนี่ยออกเป็นสัตว์
ครับ
4จำพวก
สี่จำพวก
นะก็คือ1สัตว์ที่มีกีบเป็นปศุสัตว์ ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่
อ๋อ อย่างโค
นะอย่างราศีสิงห์ ราศีพฤษภ
พฤษภ
และก็ราศีเมษ นะฮะเมษพฤษภสิงห์นี้ ปัสสาวะเกณฑ์เอ่ยตามตำรา ก็หมายถึงว่าเป็นราศีของสัตว์ใหญ่
ค่ะ
นะฮะแต่พอราศีมิถุนเห็นไหม คนคู่
เป็นมนุษย์ละ
ราศีกัน
ก็หญิงสาว
หญิงสาว ราศีตุล
ตาช่าง
คนถือคันช่าง
คนแบกตาช่าง อ๋อคนถือ
ไม่ได้แบกถือ
คนถือค่ะ
ครับ คนถือคันช่างราศีธนู คนยิงธนู
<laughs> คนยิงธนู
ประมาณราศีกุมเป็นไง คนแบกหม้อน้ำนะเพราะนั้น
อ๋อ
ราศีทั้ง5เนี่ย นะรู้สึกจะ5ราศีใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะก็เป็นราศี
เกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับคน
เกี่ยวกับมนุษย์เลยเรียกว่านรราศี
อ๋อ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยในโหราศาสตร์ของไทยเราก็จะใช้อย่างเนี้ย นะฮะเพราะนั้นเนี่ยตะกี้เราก็บอกว่ามีราศีรูปสัตว์ใหญ่สัตว์ที่มีกีบปศุสัตว์
ค่ะ
สองเป็นราศีรูปคน
ค่ะ
นรราศี พอต่อไปก็เป็นราศี สัตว์น้ำ
ปลา
นะปูเห็นไหม
ปูอ๋อปูค่ะ
ปูนะปูเป็นสัตว์น้ำไหม อ
เป็นค่ะ
ยู่ในน้ำ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็
บางครั้งก็ขึ้นมาบนบกเหมือนกันนะครับ
ใช่
นะราศีปู
แมงป่อง
ราศี
พิจิก
ราศีมกร
อ่า มังกร
มังกรเนี่ย
มังกรน้ำ
เป็นแพะทะเลไง
อ๋อค่ะ
สัตว์น้ำแล้วก็ตรงราศีมีน ปลาตะเพียนคู่ปลาคู่ เพราะนั้นเนี่ยกรกฎ มกร
ค่ะ
มีนเป็นราศีอัมพุ ก็คือราศีจำพวกสัตว์น้ำนะฮะ
อืม
ส่วนราศีพิจิก เป็นราศีเดียวที่เป็นรูปแมลงหรือแมง
อ๋อ
นะกีตะ ราศีไง นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ประเภทของราศีเนี่ยมันก็มีอยู่ทั้งหมดก็4นะฮะโดยแบ่งตาม ชนิดของสรรพสัตว์นะ
ค่ะ
ฮะเพราะนั้นเนี่ย ราศีก็เลยใช้เรียกว่าโซดีแอค นะฮะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าใครที่เกิดราศีอะไรนอกจากลักษณะของสัตว์ตรงนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ แยกกันไปตามจำพวกที่ว่า
ไอ้ความรู้ตรงนี้พอต่อไปข้างหน้ามันมีการต่อยอดในด้านการพยากรณ์ในดวงชะตากำเนิด
อ๋อค่ะ
แล้วก็พยากรณ์ในดวงชะตาจร
อาจารย์คะแล้วแต่ละราศีเนี่ยมันมีกำลังที่ต่างกันไหมคะ
ถ้ากำลังของราศีต่างฮะต่าง นะฮะ
ค่ะ
อย่างราศีเนี่ยเรามี เป็นราศีธาตุใช่ไหม
ค่ะ
นะทั้งหมดมีกี่ธาตุ
สีธาตุ
นะสี่ธาตุก็คือราศีธาตุไฟ
อ๋อเราดูตาม
นะธาตุไฟก็คือราศีเมษราศี
ราศีเมษ
สิงห์
สิงห์
ราศีธนู
ธนู
นะฮะเพราะฉะนั้นไฟสามกองเนี่ย นะสามราศีเนี่ย กำลังจะไม่เท่ากัน ไฟราศีเมษเนี่ยเป็นราศีต้นธาตุนะ
เผาผลาญต้นธาตุ
เป็นราศีที่ริเริ่ม นะฮะและต้องการที่จะควบคุม นะฮะเพราะฉะนั้น คนราศีเมษเนี่ยย่อมต่างจากคนราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นไอ้ราศีเมษเนี่ย นะฮะนักโหราศาสตร์ก็เลยเรียกว่าจรราศี นะฮะ จรราศีคือราศีที่ เปลี่ยนแปลงเร็ว เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
มาแล้วก็ไป
แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วรุนแรง
อ๋อค่ะ
นะเป็นราศีเริ่มต้นไง
อืม
นะแต่พอมาราศีสิงห์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น
เป็นยังไงคะ
นะฮะเป็นราศีที่ค่อนข้างคงที่
ร้อนคงที่
ยั่งยืน
อ๋อ
นะฮะเพราะนั้นวิธีเรียนวิธีคิดอ่ะก็สังเกตอากาศในเดือนเมษา
ค่ะ
กับอากาศในเดือนสิงหา
อืม
นะฮะ บรรยากาศจะไม่เหมือนกัน นะฮะ อันนี้คือจรราศีอันนี้คือสถิรราศี สถิระนี่คือเสถียรนะ
เสถียร
เสถียรแปลว่า
นาน คงที่
คงที่มั่นคงอะไรเนี่ยเสถียรเสถียรนะฮะ
ค่ะ
นะฮะมีเพื่อนชื่อเสถียรไหมอ่ะ
มีค่ะ
ครับนะอันนี้ก็เป็นราศีชั้นสองแต่พอราศีชั้นสามเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ
ราศีธนู
ค่ะ
แนวไฟชั้นสาม นะฮะก็เป็นไฟที่อ่อนลงมาอีกเพราะนั้นมันก็แปรปรวน
อ๋อ
นะฮะเป็นราศีปลายธาตุ
พลังไม่ร้อนแรงเท่าราศีเมษกับราศี
พลังนี้ไม่ร้อนแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในราศีเมษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในราศีสิงห์
ต่างกันเลย
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงราศีธนูเนี่ยต่างกัน
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างไอ้ราศีธนูเนี่ย
เช่น ค่ะ
นะฮะ เป็นราศีที่ชอบศึกษาไง
อ๋อ
ชอบเรียนรู้นะฮะพัฒนาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง นะฮะแต่ราศีสิงห์กลับไม่ใช่ ราศีสิงห์เป็น ชอบ การดำรงอยู่อย่างนั้น นะฮะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
อ๋อ
นะฮะ ชอบเด่นชอบดัง
มั่นคง
แต่อยากจะเด่นอยู่นานๆนะ
ค่ะ
ฮะแต่ราศีเมษเป็นไง
เร็ว
นะสร้างแล้ว
เร็ว <laughs> มาแล้วไป
สร้างแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ให้คนอื่นดูแลต่ออะไรอย่างเนี้ย นะรวดเร็วควบคุมอยู่สักพักหนึ่ง นะฮะแล้วก็เปลี่ยนแปลง อันนี้เรายกตัวอย่างตรงราศีธาตุไฟ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยไฟก็มีไฟจรราศี สถิรราศี
สถิตราศี
แล้วก็ทวิภาวะ
อ๋อทวิภาวะ
ราศีนะฮะเพราะนั้นน้ำก็เหมือนกัน น้ำเนี่ยก็จะมี3กอง3ราศี น้ำกองที่1คือราศีกรกฎ น้ำกองที่2คือราศี พิจิก
พิจิก
น้ำกองที่3คือราศีมีน
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยนะฮะเขาแบ่งน้ำออกเป็น3
สามแบบสามประเภท
ใช่แบ่ง กำลังออกเป็น3เพราะนั้นเนี่ยพอตอนดวงอาทิตย์จรมาตรงนี้
กรกฎ
กรกฎเนี่ย
น้ำจะแรง
น้ำเนี่ยจะเทลงมาเลย
อ๋อ
นะฮะ
น้ำ
ฝนไง
อ๋อค่ะ
เมื่อสักครู่เราเดินทางมาฝนก็ตกมาห่าใหญ่อะไรอย่างเนี้ย
อย่างในกรกฎเนี่ยถือเป็นมรสุมได้ไหมคะ
นะฮะ มัน
เพราะน้ำแรง
น้ำฝน
อ๋อ
นะฮะเพราะมันเข้าสู่เขาเรียกว่า
ค่ะ ฤดู
นาควิถี
นาควิถี
นะฮะนาควิถีก็หมายถึงว่า สัตว์จำพวก
นาค
นาคคืองูเนี่ยชอบ
มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยพอ ดวงอาทิตย์จรเข้ามาแถวๆเนี้ยนะฮะก็เข้าสู่นาควิถี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็น
น้ำเยอะ
น้ำเยอะนะฮะ แต่พอมา แถวๆนี้ นะฮะเปลี่ยนแปลง นะฮะก็จะเข้าสู่เขาเรียกโคนวิถี นะฮะเพราะนั้นตอนนี้มันจะเข้าฤดูหนาวไง
ค่ะ
นะแถวเดือนพฤศจิกาธันวาอะไรแถวเนี้ยอากาศมันก็จะหนาว
พฤศจิกาธันวา
เพราะนั้นอากาศหนาวนี่ใครชอบ โค นะฮะเพราะนั้นโคมันหนังหนาเห็นไหม
อ๋อ
นะฮะ ครับ เขาก็เลยเอาไปทำกลอง นะฮะแล้วไปตีที่วัดได้ไหม
อ๋อ
นะฮะทำจากหนังโค
อ๋อค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีหนังเทียม <laughs> ครับนะเพราะนั้นเนี่ยพอมาเห็นไหมพอมาตรงนี้วิถีมันก็เปลี่ยนเอง
ค่ะ
นะฮะตรงนี้เป็นราศีธาตุน้ำตรงราศีมีนเนี่ยเพราะนั้นข้อต่อตรงเนี้ย ก็จะเปลี่ยนเป็น นะฮะอัจฉวิถี นะฮะก็คือสัตว์จำพวกเนื้อ
วิถี
นะฮะจำพวกแพะ
อ๋อก็จะชอบ
แกะเนี่ยชอบนะเพราะนั้นแพะมันชอบอากาศร้อนๆนะ ฮะเพราะนั้นเนี่ยก็แบ่งเป็นวิถีทั้งหมดก็3วิถี อันเนี้ย นะฮะอธิบายตามธาตุ
ค่ะ
นะฮะ เพราะนั้นผ่านธาตุน้ำไปก็แล้วกัน นะฮะแต่ลมเนี่ยพอพูดถึงเรื่องลมเนี่ย
ค่ะ
นะลมมันก็มีลมต้นธาตุนะ
ค่ะ
ลมกลางธาตุลมปลายธาตุเพราะฉะนั้นต้นธาตุจะอยู่ราศีตุล
ต้นธาตุมาเร็วไปเร็ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเดือนตุลาพฤศจิกายนนะ ฮะลมแรง
ลมแรง
นะบางทีพายุ depression นะฮะพายุไต้ฝุ่น
ค่ะ
นะพายุเกเกออะไรต่างๆที่เราเคยเจอนะก็มักจะเกิดตรงนี้
จะประมาณ ช่วงตุลา
เนี่ยเพราะนั้นกรณีแหลมตะลุมพุกอะไรอย่างเนี้ยก็จะเกิดแถวแถวเดือืนตุลาพฤศจิกา
ค่ะ อ ม
นะฮะเพราะนั้นตรงนี้เรียกว่าแม่ธาตุลม นะฮะ เพราะนั้นลมเราเรียนกันตอนแรกว่าลมเนี่ยมันต้องเคลื่อนที่
เราไม่หยุดนิ่ง
ใช่ นะฮะจะนั่งอยู่อย่างเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันนั่งมันทนไม่ได้มันก็ต้องไปเดินอย่างโน้นอย่างนี้ไปโน้นไปนี่
<laughs> อ๋อมันหมายถึงนิสัยคนที่อยู่นิ่งไม่เป็น
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
<laughs> ค่ะ
เนี่ยเป็นจรราเส
อ๋อไปเร็วมาเร็ว
นะแต่พอมาตรงนี้เป็นสถิระนะ
<laughs> ก็อยู่นาน
เพราะนั้นเนี่ยลมของราศีกุม
ก็จะอยู่นานคงที่
เป็นสถิระราศี
มาขนาดนั้นเรื่อย
นะฮะเพราะนั้นลมตรงนี้ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ๆค่ะ
นะฮะแต่ลมตรงนี้ก็เป็นลมทวิภาวะราศี ตรงราศีมิถุน
ก็จะเบาลง
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยไล่เลียงลมเสร็จก็เป็นราศีธาตุดินทีเนี้ย
ดินละค่ะ
เพราะนั้นท่านก็ต้องรู้ลักษณะการของดิน
ดินจะแข็ง
ดินเนี่ยต้อง
จะแน่น
อยู่กับที่
อ๋ออยู่กับที่
อยู่กับที่เพราะนั้นดินเนี่ยจะบังลม
ค่ะ
นะน้ำเนี่ยจะดับไฟ
น้ำดับไฟ
นะฮะ ดินบังลมน้ำดับไฟเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครูบาอาจารย์เขาก็จัดราศีเห็นไหม นะฮะ ให้น้ำของราศีมีนเนี่ย ดับไฟของราศีเมษ
เมษอ๋อ
ดินราศีพฤษภ บังลมของราศีอะไร มิถุน
เมถุนค่ะ
น้ำของราศีกรกฎ
บังไฟ
ดับไฟ
ราศีสิงห์
ราศีสิงห์ดินราศีกัน นะฮะบังลม
ราศีตุล
ราศีตุลน้ำราศี
พิจิก
ราศีพิจิก ก็ดับไฟราศีสิงห์นะดินมังกร
อ๋อ ดินมังกร
ดินมังกรก็บังลมกุมอะไรอย่างเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะจัด นะอันนี้เป็นปรัชญา
ค่ะ
นะฮะเรื่องการ นะฮะ รักษาสมดุล
อ๋อ
ของกระแสธาตุคือไฟดินลมน้ำ นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนเกิดมาในท่ามกลางราศี นะเกิดราศีเมษก็พยากรณ์ไฟเลย แต่ต้องบอกว่าไฟจรราศี แต่พอเกิดราศีสิงห์ก็ตายไฟเหมือนกัน แต่ไฟ
มั่นคง
สถิรราศีพอราศีธนู
สถิต
ก็พยากรณ์ไฟเหมือนกันแต่เป็นไฟ
อ่อนลง ไป
ทวิภาวะ
ปลายไฟไม่ร้อนแรงเท่าไหร่
ราศี นะฮะเพราะนั้นก็ต้องรู้ไง ต้องรู้ว่าถ้าราศีเมษเนี่ยมันริเริ่ม
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็รุนแรง นะแล้วก็ควบคุม แต่พอราศี สิงห์
สิงห์ก็จะเสถียร
เป็นสถิรราศีก็ต้องการรักษา
จะนิ่ง
ความมั่นคงอันนั้นไว้ นะฮะ ดาราบางคนเป็นไง
มาเร็วไปเร็ว
แต่บางคน
อยู่นาน
อยากจะดังอยู่นานๆอะไรอย่างเนี้ยอย่างอาจารย์ดาเนี่ยเป็นไง
ค่ะ
เนี่ยไม่รู้ราศีไหนผมก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ราศีตุลค่ะ
<laughs> ราศีตุลก็ไปเร็วมาเร็ว
<laughs> ไปเร็วมาเร็ว
ครับเนี่ย มันเป็นเช่นนี้แหละนะฮะเพราะนั้นในโหราศาสตร์นะฮะนอกจากจะรู้เรื่องกลุ่มดาว
ค่ะอ๋อ
รู้เรื่องธาตุแล้ว ก็ต้องรู้ถึงเรื่องอะไรด้วย นะฮะกำลัง
กำลังด้วย
ประเภทของราศี
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยพอเรารู้ธาตุนะฮะรู้กำลัง นะเราก็สามารถที่จะจัด นะฮะ ราศี นะเป็นราศีเพศ
มาค่ะ
นะเพศมันก็มีสองเพศสามเพศ
ค่ะ
นะฮะแต่ใน จักรราศีเนี่ยเราส่วนใหญ่จะแบ่งกันเป็นสองเพศ
ค่ะ
ก็คือเพศชายกับเพศหญิง
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ร้อนๆอ๋อค่ะ
ราศีบวกกับราศีลบ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นราศีธาตุไฟ
ค่ะ
เพศชาย
ไอ้ที่ร้อนๆเร็วๆแรงๆเนี่ยเป็นเพศชายไปเลย
นะ นะลมก็เป็นเพศชาย
ค่ะ
นะเป็นราศีบวกหมด นะแต่ถ้าราศีลบ
เพศชายนี่เป็นราศีบวกเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
นะฮะผู้ชายเนี่ยก้าวร้าว
อ๋อ
รุนแรงนะแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงบางคนก็รุนแรงเหมือนกันแหละ
อืม ค่ะ
<laughs> นะครับแต่ราศีเพศหญิงก็คือราศีธาตุ ธาตุดินกับธาตุน้ำ นะฮะน้ำเนี่ยมีความเป็นเขาเรียกหยินใช่ไหม
ค่ะอ่อนช้อยปรับตัว
นะฮะ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยความเป็นหยินเนี่ยมากกว่า นะฮะเพราะนั้นเนี่ยน้ำเป็นราศีเพศหญิง นะฮะแล้วก็ดินก็เป็นราศีเพศหญิง
ค่ะ โอ
นะฮะเพราะนั้นอาจารย์ก็สามารถจะไล่เลียงเองได้
้ โอ้โหกำลังสนุกเลยค่ะ
นะฮะ ครับ
ท่านผู้ชมคะ ความรู้ในวันนี้เนี่ยลองไปทบทวนตัวเองนะคะถามตัวเองว่าอยู่ในราศีไหนนัก เรื่องของสัตว์ประเภทไหนอะไรนะคะ
ครับ
ก็พอดีเลยค่ะวันนี้ความรู้ที่ได้เนี่ยมีประโยชน์มากเลยสำหรับท่านผู้ชมนะคะกลับไปทบทวนตัวเองนะคะว่าตัวเองอยู่ในสัตว์ประเภทไหนค่ะวันนี้อาจารย์คะต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่มาให้ความรู้ค่ะ สำหรับเราสองคนวันนี้ขอสวัสดีค่ะ